สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย หน่อยพอดีหน่อยเพิ่งเลิกงานมานะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกๆเลิกงานเลยนะคะ บางพื้นที่ก็ตกทั้งวันนะคะ เอาเป็นว่ายังไงใครที่ขับรถนะคะ หรือว่าใครที่ต้องทำงานนอกสถานที่หรือว่า outdoor ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพื่อนๆวันนี้หน่อยมีหัวข้อมา เพราะหน่อยรู้สึกว่าหน่อยเพิ่งนึกออกแล้วหน่อยก็เลยรู้สึกว่าถ้าคิดออกแล้วปิ๊งแวบขึ้นมาแล้วเราก็ทำดีกว่านะคะ โดยวันนี้หน่อยจะใช้ไพ่นะคะยานโลกนะคะไพ่คู่ใจของหน่อยนี่แหละนะคะ ในการที่จะมาเปิดหัวข้อในวันนี้นะคะหัวข้อที่หน่อยนึกได้เลยก็คือ เพราะคุณไม่เหมือนใครจึงได้สิ่งที่คู่ควรนะคะ ที่ว่านั้นคืออะไร <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เพราะคุณไม่เหมือนใครจึงได้สิ่งที่คู่ควรนะคะไอ้คำว่าไม่เหมือนใครนี่คืออะไร เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคะเรามาดูกันว่าคุณเป็นใครทำไมถึงไม่เหมือนใคร แล้วทำไมเราถึงจะได้ในสิ่งที่คู่ควร สิ่งที่คู่ควรที่ว่านั้นคืออะไร เพื่อนๆถ้าเผื่อว่าสมมุติว่าได้ยินเสียงฟ้าร้องหรือว่า <laughs> อะไรก็ถือว่าเป็นเพลงประกอบแล้วกันเนาะ <laughs> บรรยากาศช่วงนี้นะคะ ฟ้าร้องฟ้าฝนนะคะ มาแบบชอบมาตอนเลิกงานอะไรแบบเนี้ยนะคะ เอาเป็นว่าของรักษานะคะ ขออนุญาตของรักษาครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ มีสิ่งใดที่อยากจะให้หน่อยบอกกล่าวสื่อสาร ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรเจ้ากินดวงชะตา ทั้งของประจำตัวของหน่อยเอง ผู้ส่งสารแล้วก็ของผู้แปลสัญญาณนะคะ แล้วก็ของคนที่รับสารขออนุญาตในการเปิดไพ่ในครั้งนี้นะคะ ขอให้เป็นไปด้วยความถูกต้องแม่นยำสิ่งไหนดีก็รับไว้ สิ่งไหนที่ไม่ดีก็วางไว้ตรงนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆรับแต่สิ่งที่ดีๆไปนะคะมาดูกัน เพราะคุณไม่เหมือนใครนะคะ เพราะคุณไม่เหมือนใครจึงทำให้คุณได้รับสิ่งที่คู่ควรนะคะได้มาเป็นของอาถรรพ์หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่ <laughs> หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญ อาจจะเป็นคนที่ชอบปฏิบัติสวดมนต์เจริญภาวนาเหมือนคนที่มีกลิ่นบุญนะคะ พอคนเป็นคนที่มีกลิ่นบุญ พอไปที่ไหนก็มักจะมีเขาเรียกว่าสิ่งที่มองไม่เห็นบางอย่างเข้ามาขอส่วนบุญ หรือติดตามคุณมา ซึ่งบางคนก็รู้สึกได้ บางคนก็รู้สึกไม่ได้นะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ สิ่งเหล่านี้หน่อยจะบอกเอาไว้เลยคำว่าของอาถรรพ์หรือว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ติดกับสิ่งที่เป็นบางอย่างมันอาจจะเป็นของคนอื่นที่แบบเปลี่ยนมือมาของมือสองหรือว่าเป็นอะไรที่อาจจะอยู่ตรงนั้นมานานนะคะ เอาเป็นว่าสิ่งเหล่านี้นะคะเขาเข้ามาหาคุณ เพราะว่าเขาแค่อยากมาขอรับส่วนบุญหรือเขาแค่อยากมาเหมือนกับการที่เราเห็นคนที่จิตใจดีแล้วเราอยากเข้าหาเขาอะค่ะ พวกนี้ก็เหมือนกันนะคะ หากคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทาน หากคุณเป็นคนที่จิตใจดีภายในนะคะ มีความบริสุทธิ์ มีความแบบเป็นผู้ให้นะคะ โดยที่ไม่หวังผลเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วออร่าของคุณจะดึงดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามานะคะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นคนที่พอทำบุญสวดมนต์เจริญภาวนา แล้วก็กรวดน้ำแล้วก็อุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกชั้นฟ้านะคะ ทุกภพทุกภูมิเสร็จปุ๊บให้เจ้ากรรมนายเวรประจำตัว บางคนก็อุทิศให้สัมภเวสีผีไร้ญาติผีเร่ร่อนนะคะ ดวงวิญญาณต่างๆ อันเนี้ยหน่อยมีความรู้สึกว่า หากคุณทำดีแล้วคุณไม่ต้องห่วงบุญนะคะ ให้ไปเถอะค่ะ แผ่กระจายไปเถอะค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ต้องบอกเลยว่าบางครั้งสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ หรือว่าสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ มักจะเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายคุณก็สามารถที่จะผ่านสิ่งเหล่านั้นมาได้ บางทีเขาเรียกว่าผลของบุญผลของการกระทำหรือแม้แต่กระทั่งนะคะ พวกเขาเหล่านี้เขาอาจจะช่วยเหลือคุณให้รอดพ้นจากอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณไม่เหมือนใครทำให้คุณได้รับสิ่งที่คู่ควร คือคุณได้รับการปกป้องคุ้มครองไม่เฉพาะแค่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูครูบาอาจารย์ทุกชั้นฟ้า ที่คุณเพียรพยายามหมั่นทำบุญทำกุศลนะคะ แล้วก็อุทิศบุญให้ท่านเหล่านั้น ไม่เพียงเท่านี้ คุณยังได้รับความช่วยเหลือได้รับความเกื้อหนุนจากสิ่งที่คุณได้ทำให้กับพวกเขาเหล่านี้นะคะอ่ะมาดูไพ่ใบที่2หน่อยสับหมดแล้วนะ ทีนี้หน่อยจะเปิดเลยนะคะ สิ่งที่คุณเพราะคุณไม่เหมือนใครคุณจึงได้รับในสิ่งที่คู่ควร หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ก่อนที่จะมาเริ่มปฏิบัติก่อนที่จะเริ่มเข้ามาในสายของการเป็นคนเดินทางสายการกลางเข้าทางหลักจิตวิญญาณเข้าทางหลักพระพุทธศาสนาหน่อยเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ใจร้อน เป็นคนที่มีความโมโห เป็นคนที่อารมณ์อาจจะบางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น ดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับนะคะไฟทุกอย่างทำทุกอย่างสุดความสามารถ หน่อยมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าไม่ดีทั้งหมดนะคะ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยบางอย่างมันอาจจะมีผลกระทบต่อคนรอบข้าง ซึ่งถามว่าตอนนั้นคุณรู้ไหมคุณอาจจะไม่รู้ตัว แต่ณเวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่นิ่งมากขึ้น คุมสติได้มากขึ้น เป็นคนที่มีการใช้นะคะ การควบคุมอารมณ์เขาเรียกว่า EQ นะคะสูงขึ้นนะคะ พอทีนี้การที่คุณเป็นคนที่อันเนี้ยของขึ้นเนี่ย หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูง เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนนะ อาจจะเป็นคนที่ใจเย็นลงได้มาก อาจจะด้วยการปฏิบัติ การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ การไปปฏิบัติสิ่งดีๆนะคะ หรือว่าผลที่เคยทำมามันกระทบกับเราจนทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนใหม่ที่รู้แล้วว่าการที่เราทำสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เกิดสิ่งไม่ดีตามๆมา เพราะฉะนั้นคุณกลายเป็นคนที่มีสมาธิมากขึ้น มีสติในการใช้ชีวิตทุกวินาที การที่คุณจะกลายเป็นคนที่ของขึ้นเนี่ย หน่อยเชื่อแน่ว่าคุณสังเกต ทุกๆครั้งที่คุณโดนเอาเปรียบชนิดที่แบบมันเกินจะทนนะคะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่พร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะไฟท์แต่ก็ไม่ได้ตลอดนะคะไอ้คำว่าของขึ้นเนี่ยหน่อยมีความรู้สึกว่ามันเป็นในลักษณะที่ถ้าเปรียบเทียบนะคะณตอนนี้กับอดีตที่ผ่านมาหน่อยรู้สึกว่าณเวลานี้คุณจะเก็บเรี่ยวแรง คุณจะเก็บความรู้ คุณจะเก็บเขาเรียกว่าสิ่งที่คุณจะต้องได้ปล่อยออกมาในวันเวลาที่คุณต้องใช้ในการเขาเรียกว่าวิวาทะหรือว่าการต่อกรกับอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณรู้สึกว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้รับความยุติธรรม ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราโดนเอาเปรียบมากเกินไป ถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่มาทำให้คุณกลายเป็นแบบไม่ได้รับความยุติธรรมหรือว่าหลายมาตรฐาน2มาตรฐาน3มาตรฐานนะถึงเวลานั้นคุณถึงจะปล่อยพลังออกมา คุณเคยรู้สึกเหมือนแบบหน่อยไม่แน่ใจว่าใครเคยเป็นไหม จากเมื่อก่อนเราเป็นคนใจร้อนค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เราใจเย็นได้มากขึ้น อโหสิกรรมคนได้มากขึ้น ให้อภัยคนได้มากขึ้น เข้าใจคนอื่นๆได้มากขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครมาเอาเปรียบเรา แบบซึ่งหน้า แบบมันเยอะเกินไปจนเรารู้สึกว่ามันเบียดเบียนในส่วนของเรามากเกินไป ถึงเวลานั้นเราจะไฟแต่ไม่ใช่ด่าแบบสาดเสียเทเสียนะคะ แต่มันเป็นการพูดในลักษณะพูดเพื่อที่จะให้เขาได้รู้ว่าอย่ามาล้ำเส้น อย่ามาเยอะเกินไป การล้ำเส้นเยอะเกินไป เพราะอาจจะเกิดจากความที่คุณเป็นคนใจดี เป็นคนที่ยอมคน แต่เมื่อถึงจังหวะเวลาที่คุณต้องสู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บอกว่าอย่าด้อยค่าตัวเองด้วยการยอมทุกอย่าง อย่ายอมทุกอย่างจนกลายเป็นคนที่ดูไม่มีคุณค่าในสายตาคนอื่น แต่คุณจงเป็นคนที่มีคุณค่าในเวลาที่มันถูกต้อง สิ่งไหนที่เราไม่ควรที่จะปะทะกับบางอย่างที่ปะทะไปก็ไม่มีผลอะไรอย่างเงี้ย เสียเวลาเปล่าๆก็ปล่อยๆมันทิ้งไปค่ะ แต่ถ้าอะไรที่มันกระทบต่อเราอย่างแท้จริง อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมีผลในระยะยาวกับเราอย่างแท้จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บอกว่าคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร คุณเป็นคนที่เมื่อพูดออกมาแล้วอะจะกลายเป็นคนทำให้คนอื่นเขารู้สึกเกรงกลัวเกรงใจ เพราะว่าคุณอาจจะไม่ค่อยปล่อยพลังออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะ การเป็นคนอ่อนโยน การเป็นคนจิตใจดี การเป็นคนชอบช่วยเหลือ การเป็นคนที่อะไรก็ได้ง่ายๆเนี่ยนะคะ เมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้คำพูดที่ต้องใช้วาทศิลป์ที่ต้องใช้หลักเหตุผลในการที่จะมาเขาเรียกว่ามาถกเถียงกันเนี่ยถกกันเนี่ยนะคะเพื่อหาข้อสรุปเนี่ยคุณก็คือคนหนึ่งที่ทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกแปลกใจได้เหมือนกัน เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาของคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบจะของขึ้นแบบนี้บ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บอกว่า พลังบางอย่างน่ะเราเก็บเอาไว้ เราไม่จำเป็นต้องเอาออกมาโชว์ให้ใครเห็นแล้วค่ะ แต่เมื่อเวลาที่เราต้องได้ใช้ก็ดึงออกมาใช้ค่ะ คุณไม่ผิดหรอก เพราะการเป็นคนที่ปกป้องตัวเองกลายเป็นคนที่ไม่ยอมให้ใครเอาเปรียบเนี่ย มันเป็นวิถีของคนปกติที่เขาจะทำกัน มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะทุกคน การรักษาสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นผลประโยชน์ของเราเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรก็ตามนะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่คู่ควรสำหรับคุณนะคะ คุณก็นะคะ ปล่อยพลังมันออกมาได้เลยค่ะ มันไม่มีใครมาบอกว่าเราเป็นคนที่ไม่ดีเพียงเพราะเรารักษาผลประโยชน์ หรือปกป้องสิทธิ์ของเรานะคะ แต่ถ้าใครจะมองว่าเราเป็นคนไม่ดีก็แสดงว่าเขามีอคติต่อเราแค่นั้นเลยค่ะ คัดคนออกตัดคนนั้นออกไปจากชีวิตได้เลยนะคะอ่ะไพ่ใบที่3กระดิ่งกระดิ่ง เพราะคุณไม่เหมือนใครนะคะ คุณจึงได้รับสิ่งที่คู่ควร เนี่ยหน่อยมีความรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายที่เข้ามาดูคลิปนี้ หน่อยจะบอกเอาไว้เลยว่านะคะ ไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะคะที่มีความแตกต่าง คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม คนบางคนไม่ได้มีความสวยความหล่อระดับพระเอกนางเอกซุปตาร์ แต่ว่าเป็นคนที่มีออร่า เป็นคนที่มีแรงดึงดูด เป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นคนที่เหมือนกับมีพลังงานภายในบางอย่าง ที่สามารถที่จะดึงดูดให้คนสนใจ เขาเรียกว่าเสน่ห์จากภายในเนาะ ที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เนี่ยหน่อยมีความรู้สึกว่าการที่คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครนะคะทำให้คุณได้รับสิ่งที่คู่ควร หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณทำให้คนรอบข้างนะคะ รู้สึกแปลกใจ แปลกใจในที่นี้คืออะไร แปลกใจในการที่คุณเป็นคนที่บางทีเนี่ย คนอื่นๆเขาอาจจะมองว่าเป็นคนที่ไม่ได้มีความสวยฉูดฉาด ไม่ได้มีความหล่อแบบคมเข้มดูดีอะไรมากมาย อาจจะอยู่ในขั้นระดับปานกลางนะคะ เรื่อยๆนะคะ หน้าตาไม่ได้แบบว่าหล่อเหลา แต่ถ้าเป็นคนที่หล่อสวยนี่ก็ดีไปนะคะ แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าหน่อยจะเปรียบเทียบให้ฟังว่า คนที่มีออร่าดึงดูดจากภายในสู่ภายนอก คนที่รู้สึกว่าคนอื่นๆมองเห็นแล้วเกิดความเมตตานะคะ มันประกอบกันหลายอย่าง แต่สิ่งหนึ่งก็คือภายในนะคะ การที่คุณมีภายในที่เหมือนกับมีออร่าที่เปล่งประกายออกมาน่ะ มันจะทำให้คนอื่นๆเขามองแล้วเขารู้สึกว่าเขาสบายตา เขาสบายใจ เขามองคุณแล้วเขารู้สึกแบบอยากที่จะเข้ามาคุย อยากที่จะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์ หรือถ้าใครที่ทำธุรกิจการค้าขาย หรือว่าทำธุรกิจที่ใช้รูปร่างหน้าตาในการที่จะออกมาพรีเซนต์ หรือว่าเป็นธุรกิจออกสื่อออกหน้ากล้อง หรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการได้ติดต่อประชาสัมพันธ์ หรือแม้แต่กระทั่งใช้คำพูดอย่างเงี้ย หน่อยมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ทั้งจากคำพูดจากการกระทำจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับมันหล่อหลอมรวมกันขึ้นมาเป็นคุณเนี่ย มันทำให้คนรอบข้างเนี่ยนะคะ รู้สึกแปลกใจว่าทำไมคุณถึงกลายเป็นคนที่ทำอะไรออกมาแล้วคนอื่นๆให้ความสนใจนะคะ หรือว่า คนอื่นๆเนี่ยเขาไม่คาดคิดว่าคุณจะมาอยู่ได้ไกลจนถึงจุดนี้ หรือว่าบางทีมันอาจจะเป็นในลักษณะที่คุณอาจจะเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกให้กับคนรอบข้างเห็น แต่เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องได้ใช้ความสามารถ คุณจะมีความมั่นใจ คุณจะเปล่งประกายความออร่าออกมา คุณจะกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออก หรือมีความคิดเห็นที่คนอื่นฟังแล้วเขารู้สึกแปลกใจว่าไม่คิดว่าคุณจะไกลว่าไม่คิดว่าคุณจะเป็นคนที่สามารถที่จะคิด หรือมีแนวทาง หรือว่าทำมาขนาดนี้ได้นะคะ เอาเป็นว่าหน่อยรู้สึกว่า คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้กับหัวข้อที่ว่าเพราะคุณไม่เหมือนใครจึงทำให้นะคะคนจึงทำให้ได้พบจึงทำให้ได้รับสิ่งที่คู่ควรเนี่ยหน่อยมีความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดึงดูดนะคะสิ่งที่มองไม่เห็นเข้ามานะคะดึงดูดจากพลังบุญดึงดูดจากพลังภายในของคุณก็ดี หรือเป็นคนที่มีความนิ่งมีความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ก็รู้เวลาที่จะนำพลังงานภายในนะคะออกมาใช้นะคะให้เกิดประโยชน์ และที่สำคัญก็คือหน่อยเชื่อว่าคุณจะเป็นคนที่สามารถที่จะนะคะนำพลังงานภายในเนี่ยนะคะเปล่งประกายออกมาแล้วก็ดึงดูดสิ่งที่ดีๆสิ่งที่คู่ควรกับคุณเข้ามาหาคุณนะคะในวันเวลาที่คุณมีความรู้สึกพร้อมทั้งจากภายในนะคะพร้อมในเรื่องของสภาพจิตใจพร้อมในเรื่องของ ความสามารถหรือว่าทุกๆอย่างเมื่อมันถึงจังหวะเวลาที่เหมาะสมอะค่ะทุกคนเดี๋ยวมันก็จะ ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันจะเข้ามาหาคุณเองโดยบางทีคุณก็อาจจะ แปลกใจในตัวเองก็ได้ว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าเราสามารถที่จะมาได้ไกลถึงขนาดนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะคนรอบข้างแปลกใจแม้แต่ตัวคุณเองคุณก็ยังแปลกใจในตัวเองเลยอะว่าคุณสามารถมาไกลได้ขนาดนี้เพราะคุณไม่เหมือนใครค่ะอย่ากดความสามารถอย่าด้อยค่าตัวเองอย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ถ้าคุณยังไม่ได้ลองนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายหน่อยสับเพื่อที่หน่อยจะขอเปิดใบสุดท้าย คุณมีความออร่าคุณมีความชายคุณกำลังที่จะเดินก้าวทะยานไปสู่เส้นทางที่เรียกว่าความเจริญก้าวหน้าแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แสงสีเหลืองคือความหวังคือความสำเร็จคือกำลังใจคือพลังบุญคือคุณความดีเห็นไหมคะคุณมีความทะมัดทะแมงในการเดินขึ้นนะคะคุณกำลังจะได้ยกระดับสภาพจิตใจคนที่เคยใจร้อนมาก่อนนะเวลานี้ตอนนี้กลายเป็นคนที่มีความเย็น มีความพราวในตัวเองมีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาในตัวเองเชื่อมั่นในสิ่งดีๆที่เราได้ทำนะคะขอให้น้อมรับพลังงานนี้ไปแล้วพิมพ์คำว่าความเจริญก้าวหน้า นะคะเพราะหน่อยเชื่อว่าคุณคือคนที่ไม่เหมือนใครคุณจึงได้รับสิ่งที่คู่ควรสำหรับคุณนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปแล้วค่ะบ๊ายบาย